คลิปนี้จะเคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับร่างเทพนิกะลูฟี่เกียร์5กับฮาคิที่หลายคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเกียร์5กับฮาคินั้นจะต้องเป็นส่วนที่สอดคล้องกัน2สิ่งนี้ต้องใช้พร้อมกันถึงจะสามารถใช้เกียร์5ได้วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะจริงๆแล้วนะครับไอ้ความไม่สอดคล้องกันของ2สิ่งนี้แหละจึงทำให้ลูฟี่โหดสัตว์รัสเซียในปัจจุบันนี้กับร่างเกียร์5ของเขา <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงนะครับไปดูคลิปกันดีกว่าอธิบายละเอียดชัดเจนแน่นอนไม่มีงงสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงลูฟี่เกียร์5กันบ้างดีกว่านะครับก็ต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะว่าหัวข้อคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนคิดเองนะเพราะว่ามันเกิดจากคำถามนี่แหละของคนที่คอมเมนต์มาในช่องนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับเรื่องเกียร์5ของลูฟี่ว่ามันมีขอบเขตอะไรบ้างหรือเปล่านะครับและมันจะมีประเด็นนะครับที่เข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกียร์5แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องฮาคิด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแบบจัดเต็มเลยนะครับแต่ก่อนอื่นดูให้จบก่อนนะและเดี๋ยวมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันข้างล่างนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือ2ดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือ2มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องอธิบายแล้วก็เคลียร์ชัดเจนก่อนแล้วกันนะครับว่าเกียร์5ของลูฟี่นั้นนะครับมันก็เท่ากับพลังผลปีศาจตื่นของลูฟี่หลายคนคงสงสัยว่าแล้วมันจะแตกต่างยังไงกับเกียร์อื่นๆนะครับที่เคยมีมาจริงๆก็ไม่ต่างนะแต่ว่าการพัฒนาขึ้นของเกียร์5นี้เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับที่ก้าวกระโดดนะครับกว่าเกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์4อย่างแน่นอนเพราะเกียร์2ของลูฟี่นั้นเหมือนกับว่าเป็นการประยุกต์ใช้ไงใช้ความร้อนมาเพื่อเพิ่มความเร็วเกียร์3ทำให้บางจุดนั้นใหญ่เกียร์4นั้นทำให้ใหญ่ทั้งตัวแล้วก็ฮาคิเคลือบเอาไว้feel แบบนั้นเลยมันก็คือการใช้การต่อสู้แต่ละอย่างนั้นผสมผสานกันแต่เกียร์5จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าเกียร์5นี้มันคือการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจหรือเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือเกียร์5นี้มันก็คือการอัปเกรดพลังของลูฟี่นะครับด้วยพื้นฐานพลังผลปีศาจที่เขามีซึ่งแน่นอนภายหลังเราก็มาทราบแหละครับว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับก็คือพลังผลปีศาจเทพนิกาสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งละกันนะครับที่สามารถเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยตามจินตนาการจะบิดจะเบี้ยวจะบูดจะงอนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ได้หมดเลยตามจินตนาการนะครับของพี่แกและจะมีความสนุกร่าเริงนะครับอย่างคนดูปุ้นๆเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ละกันของลูฟี่เกียร์5ส่วนประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับคือตอนเนี้ยหลายคนนั้นนะครับมักจะเข้าใจว่าก็คือการใช้เกียร์5เนี่ยมันจะต้องเปลืองฮาคิสุดๆแน่เลยด้วยความที่ว่านะครับเกียร์5เนี่ยมันเป็นร่างที่เหนือไปกว่าเกียร์4ใช่ไหมเพราะหากเราลองย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้เกียร์4มันก็เคยมีการอธิบายไว้แหละครับว่า เกียร์4ของลูฟี่นั้นเป็นอะไรที่มันเปลืองฮาคิของลูฟี่สุดๆเลยด้วยความที่ว่าเกียร์4นี้เนี่ยมันต้องใช้ฮาคิในการคลุมทั้งตัวพอคลุมทั้งตัวเสร็จปั๊บนะครับมันต้องคลุมให้หนาด้วยเพื่อความแข็งแกร่งนะครับของตนเองนะครับเพื่อไม่ให้ร่างเบลแมนเนี่ยก็คือลมออกจากตัว feel ประมาณแบบนั้นแหละยิ่งแกร่งเท่าไรนะครับการโจมตียิ่งแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นหรือแม้กระทั่งนะครับลูฟี่ก็มีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมไปใช้ร่างสเน็กแมนสเน็กแมนนั้นใช้ฮาคิเกราะน้อยลงแน่นอนนะครับน้อยลงมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะไปเปลืองฮาคิสังเกตของลูฟี่อีกนะครับยิ่งใช้มากเพ่งจิตมากเท่าใดแล้วก็ยิ่งทำให้ลูฟี่นั้นนะครับเหนื่อยล้ากับการต่อสู้สุดๆเลยอันนี้แหละมันเป็น base พื้นฐานของเกียร์4ที่ทุกร่างของเกียร์4นะครับไม่ว่าจะเป็นสเน็กแมนเบลแมนหรือว่าแทงแมนหรืออะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งนะครับที่เปลืองฮาคิของลูฟี่สุดๆเลยเราจึงได้เห็นลูฟี่นั้นต่อสู้กับศัตรูไม่นานนะครับก็เหนื่อยล้านะครับหมดแรงในการต่อสู้และยิ่งหลังๆลูฟี่ของเรานั้นมีการพัฒนาเรื่องฮาคิของตนเองนะครับมาในขั้นสูงๆหมดแทบทุกอันเลยจึงทำให้พลังของพี่แกเนี่ยมันก็ยิ่งเปลืองขึ้นไปอีกใช่ไหมเลยทำให้นะครับได้เห็นเวลาต่อสู้กับไคโดเนี่ยตอนที่ลูฟี่ยังไม่ได้เป็นเกียร์5นะพี่แกนั้นก็เหนื่อยล้านะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปบ่อยครั้งนะครับด้วยความที่ว่าร่างกายของเขานั้นไม่สามารถแบกรับสภาวะที่มันหนักอึ้งนะครับในการใช้ทั้งเกียร์4แล้วก็ใช้ฮาคินะครับที่มันโคตรจะสิ้นเปลืองได้หรือถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆนะครับจะเป็นเกียร์4แต่ละร่างนั้นมันจะต้องใช้ฮาคิเปลืองมากๆเลยเพื่อจะเป็นเกียร์4และเมื่อยิ่งต่อสู้ไปนะครับมันก็ยิ่งเปลืองฮาคิขึ้นไปอีกนะครับที่เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยละกันซึ่งแน่นอนมันจะแตกต่างจากเกียร์5นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยต้องรู้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันนี้พลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนนะไม่ใช่แบบว่าสายพารามิเซียก่อนหน้านี้คือเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านิกะหรือว่าเทพนิกะนี่แหละซึ่งพื้นฐานของสายโซออนนะครับเมื่อตื่นขึ้นนะครับที่มันเป็น basic สุดๆเลยนะครับและเป็นสิ่งที่เพิ่มพลังของสายโซออนมากๆก็คือใครที่เป็นผู้ใช้พลังสายโซออนนะครับเมื่อพลังผลปีศาจตื่นขึ้นก็จะอึดถึกทนนะครับแข็งปังๆอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็แค่อึดถึกทนมากกว่าปกตินะครับเวลาแบบว่าต่อสู้กับศัตรูเหนื่อยล้าสุดๆนะครับก็จะฟื้นฟูร่างกายมาได้อย่างรวดเร็วหรือถูกศัตรูนะครับกระทืบแล้วกระทืบอีกนะครับร่างกายก็จะฟื้นมาอย่างเร็วมากๆเลยซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นหลักๆเลยนะครับของพลังผลปีศาจสายโซออนและยิ่งพี่ฟี่ของเรานั้นนะครับครอบครองพลังผลปีศาจอย่างเทพนิกะนะครับเป็นพลังผลปีศาจในหมวดหมู่ของพันสัตว์มายานะครับซึ่งพันสัตว์มายาในเรื่องวันพีซนั้นมันจะ add on อะไรมากขึ้นไปกว่านะครับโซออนปกติเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับความสามารถตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทำให้ลูฟี่เกียร์5นั้นนะครับเมื่อพลังผลปีศาจตื่นขึ้นมันจะเป็นเกียร์5ใช่ไหมไอเกียร์5ของเขาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ฮาคิอีกแล้วไงเพื่อคงสภาพความเป็นเกียร์5ของตนเองนะครับอันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจใช่ไหมอย่างที่ผมพูดไปเกียร์4ต้องใช้ฮาคิในการคุมร่างกายเพื่อจะเป็นเกียร์4ได้เมื่อคุมร่างกายเสร็จปั๊บมันก็จะเหนื่อยล้ากับการต่อสู้แตกต่างจากเกียร์5เกียร์5ไม่จำเป็นต้องใช้ฮาคิเพื่อแปลงให้เป็นเกียร์5มันเลยทำให้นะครับลดทอนการที่ลูฟี่นั้นจะใช้ฮาคิไปอย่างสิ้นเปลืองลูฟี่ยังใช้ฮาคินะแต่จะใช้นะครับเฉพาะบางจุดในการโจมตีเท่านั้นเช่นใช้จุดหมัดอย่างเงี้ยในการโจมตีศัตรูก็ใช้ฮาคิตรงนั้นพอไม่จำเป็นต้องคุมทั้งร่างกายแล้วก็ไปเน้นนะครับที่จุดหมัดอะไรอีกแล้ว มันเป็นการทำให้นะครับลูฟี่เกียร์5นะครับยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ขึ้นไปอีกจากเดิมเกียร์5มันก็แข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้วด้วยพลังผลปีศาจสายโซออนและมีฮาคิที่แข็งแกร่งของตนเองควบรวมเข้าไปอีกนะครับอันนี้แหละที่ผมพยายามอธิบายนะครับพยายามอธิบายให้มันละเอียดสุดๆเลยนะว่าทำไมกันนะครับเกียร์5ของลูฟี่ที่พลังผลปีศาจตื่นขึ้นนั้นถึงมีความโหดมากๆเลยนะครับและทำให้ลูฟี่นั้นลบปมด้อยของตนเองไปเกี่ยวกับเรื่องความเหนื่อยล้าลงไปได้นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยผมก็เคยทำคลิปนะครับว่าก็ยังรู้สึกกังวลอยู่ว่าลูฟี่นั้นเนี่ยพอเป็นเกียร์5ปั๊บเนี่ยพี่แกจะสามารถอยู่ในร่างนี้ได้นานหรือเปล่านะครับด้วยความที่ว่าแหมมันจะไม่ได้มาง่ายๆมันก็ดูง่ายไปใช่ไหมแต่หากดูจากสถานะในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้เกียร์5ได้นานเลยลูฟี่สามารถใช้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการที่ลูฟี่ใช้ฮาคิมาควบรวมยังใช้น้อยกว่าการใช้เกียร์4เลยด้วยซ้ำนะครับกับการต่อสู้กับร็อบลุจิในตอนนี้นี่แหละเป็นประเด็นที่สำคัญเลยที่ผมพยายามอธิบายนะครับกันความเข้าใจผิดไงที่หลายคนนั้นมักจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเกียร์5เนี่ยมันจะต้องใช้ฮาคิเยอะแน่ๆเลยเกียร์5นั้นจะต้องใช้ฮาคิในการคุมทางร่างกายนะครับใช้ฮาคิในการต่อสู้ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าปัจจุบันนี้ฮาคิของลูฟี่นั้นยังแข็งแกร่งเท่าเดิมแข็งแกร่งที่ผมหมายถึงนะครับก็คือความแข็งแกร่งของฮาคินั้นอาจจะยังไม่สามารถโค่นล้มไคโดได้แต่พอลูฟี่มีเกียร์5ปั๊บมีฮาคิมาร่วมปั๊บก็เลยสามารถโค่นล้มไคโดที่เหนื่อยล้าได้อันนี้แหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์เลยแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ในอนาคตนั้นลูฟี่ยังมีส่วนที่ต้องพัฒนาอีกก็คือเรื่องฮาคิของตนเองนะครับให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกจะทำให้เขานั้นนะครับแข็งแกร่งในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นหรือแม้กระทั่งฮาคิของตนเองนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการพูดคุยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจด้วยนะเพราะล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับตำนานพลังผลปีศาจมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับประเด็นนั้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและแน่นอนเผื่อใครไม่ทราบนะคอนเซปต์ช่องของผมก็คือทุกคนนั้นสามารถพูดถกเถียงกันได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เราพูดคุยกันและอย่างที่2นะครับพยายามจะอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านั้นสามารถเข้าใจอย่างง่ายดายนะครับถ้าส่วนไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเชื่อว่าคนในช่องของเรานั้นจะตอบคำถามให้หรือผมก็คงจะทำคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับอธิบายทุกคนได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับประเด็นต่างๆเกี่ยวกับวันพีซก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ